บบนะครับผม แล้วก็ไปที่ Factory Setting นะครับ หรือภาษาไทยก็ตั้งค่าโรงงานนะครับ Password 1617 นะครับ กด Confirm ไปนะครับผม ไปดูที่เมนู Back Car Setting หรือตั้งค่าการถอยนะครับ ในหัวข้อแรกนะครับผม HD Reverse System นะครับ ตอนนี้มันโดนเลือกเป็น CVBS อยู่นะครับ ก็คือมันคนละอย่างกับตัวกล้องนะครับผม กล้องมันเป็นระบบ AHD นะครับผม ให้กดเข้าไปที่เมนู HD Reversing System นะครับผม มันจะมีตัวเลือกให้เลือกเยอะแยะนะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผมให้เลือกไปที่ AHD 720p 25 Hz นะครับผม แล้วก็กดเซฟไปนะครับผม ตัวจอนะครับผมจะรีสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับผม เป็นการตั้งค่าเครื่องนะครับผม ตัวเครื่องก็จะตั้งค่าระบบกล้องให้เป็นระบบ AHD 25 Hz นะครับผม รอตัวจอรีสตาร์ทเครื่องเสร็จนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมา test ดูว่า ตัวจอนะครับผมเมื่อเข้า